อตฺตานํ ทมยนฺติ ปณฺฑิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน คำว่าบัณฑิตแปลว่าผู้ฉลาด มีปัญญา มีความรอบรู้ หมายถึงนักปราชญ์ ธีรชน ผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด คำว่าฝึกหมายถึงทำให้เรียบ ทำให้ละพยศ ทำให้ตรง ทำให้ชำนาญ พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้ ท่านหมายเอาเนื้อความว่า คนที่ฉลาดนั้นย่อมหมั่นฝึกฝนตนเองอยู่เสมอ ถ้าในด้านหน้าที่การงานก็จะหมายเอาการฝึกฝนความชำนาญในงานของตน ให้คล่องแคล่วและพัฒนาอยู่เสมอเป็นต้น แต่ในแง่ของทางธรรมนั้น ท่านหมายเอาการฝึกตนให้เป็นคนมีศีลธรรม มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีปัญญาเข้าใจชีวิต เข้าใจโลกตามความเป็นจริง ฝึกตนให้ดำรงอยู่ในกุศลกรรมบททั้ง 10 ประการ เพื่อให้เป็นคนดีศรีสังคม สามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ตนเองและส่วนรวม บำเพ็ญประโยชน์ได้ทั้งประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า และประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน และที่สำคัญที่สุดก็คือ การฝึกขัดเกลาจิตใจของตนเองให้สะอาด ปราศจากมลทินคือกิเลสตัณหาอยู่เสมอ ไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจของตนได้ อันเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักคำสอนของพุทธศาสนา